อุดมการณ์ยาวนานที่มุ่งมา ปรารถนาดูแลด้วย
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศิริดาวัลย์ ปุญญพัฒนสกุล ตำแหน่งนักวิชาการสาธารณสุข กลุ่มงานวิจัยถ่ายทอดและสนับสนุนวิชาการ จากสถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินี กรมการแพทย์ค่ะ สำหรับประเด็นความภาคภูมิใจนะคะ ภูมิใจมากที่ได้ทำงานที่สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีกรมการแพทย์ และปีนี้จะครบปีที่ 9 แล้วในการทำงานอยู่ที่นี่ มีความภาคภูมิใจสุดๆ ก็คือ ได้ทำงานและมีผู้บังคับบัญชาที่ดี เพื่อนร่วมงานที่ดี และได้ support นะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานวิจัย นวัตกรรม และผลงานต่างๆ ที่ส่งงาน HA สำหรับความประทับใจที่ทำงานที่สถาบันสุขภาพเด็กแห่งชาติมหาราชินีกรมการแพทย์ รู้สึกมีความประทับใจไม่ว่าจะเป็นหัวหน้างานเพื่อนร่วมงานนะคะ ในการทำงานต่างๆ เราทำงานแบบเป็นพี่เป็นน้องกัน และมีความยืดหยุ่น โดยที่สำคัญนะคะ การที่จะทำงานให้มีความสุขก็คือ การถามไถ่สารทุกข์สุขดิบ และการมีรอยยิ้มให้แก่กันทุกๆปัญหาทุกๆอุปสรรคเราจะก้าวผ่านไปได้ค่ะ ในโอกาสที่ได้รับรางวัลข้าราชการดีเด่นปี 2565 นี้ ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณท่านผู้บริหาร หัวหน้างาน เพื่อนร่วมงาน และขอขอบคุณตัวเองที่ก้าวผ่านอุปสรรคได้มาถึงจุดๆนี้ และขอสัญญาว่าจะทำผลงานที่ดีให้กับกรมการแพทย์ต่อไปค่ะ ขอฝากแนวคิดในการทำงานนะคะ อยากสูงต้องเขย่ง อยากเก่งต้องขยันค่ะ